นาริตายิ้มค่ะ
เฮ้ย
นาริตา
โอ้
จ้าเอ๋
ใครวะ ใครวะใครวะ
ยิ้ม
ชอบเสียงดังใช่ไหม ชอบเสียงดังเหมือนตะบุญโวใช่ไหม
โอ้ยหนาแม่ท่าแป้งถือเสือลูกเหลืองเลย
โอ้ใส่ชุดขาวคือเว้ย
จิ้มหาน้อยอาจิ้มหา
ขาวคือเดี๋ยววะ
ไม่ใช่เทพใส่ชุดขาว
นาริตายิ้มค่ะ
ไม่ใช่เทพใส่ชุดขาว
กินแล้วดำเด้อ
นาริตายิ้มค่ะ
เอาอีกสองหน่วย
อะจึงจะอะจึงจะ
เออเรื่องกูมา
จึงจะอะจึงจะอะจึงจึงจะอะจึงจะอะจึงจะอะจึงจึง
โอ้ย
เอาพยาการจะกินอยู่บ่เขา
บอมกินเลย
เบิกมาให้เราบอกเงินเอาอ่ะ
เบิกมาแล้ว
มาเงินเอาว่า
หนูขายิ้มค่ะ
ยิ้มหวาน
นาริตายิ้มหน่อยค่ะ
น่ะ
ใส่หัวยาของนี้
หลานก็อึ่งตึงเขาเดี๋ยวลูก
นาริตายิ้มหน่อยค่ะ
ปวดแขนย่อน
นาริตา
อึ่งตึงเลย
สิพ่อของโลดสั่ง
เบิกมาอย่างเงินมันมีเงินมันมีเลย
สั่งเบิ่งอยู่บ่
มาค่ะ มาค่ะ เอามาค่ะ
โอ้เป็นแหนบเป็นแหนบ
นายขอตังค์กับตาสิ เนี่ยเอาไหมนี่
บอกกูกินแล้วกูกินเนี่ยเขาเรียกอะไรแบบ
อุ้ยเป็นคนมีตังค์ให้ลูก
สี่แสนเท่านั้นแหล้ว
เอาอีก30,000เอง
เดี๋ยวแต่งเมีย
เอา
โอ้
แต่งเข้ากับสีน้ำหอยคนอยู่ได้อยู่นี่ หมาจะแจงพ่อบาทก็กันอยู่ว่า
ว้าย
ยายทั้งหน่อยสิได้ลูกไผ่
แต่งคือก่อนแหละ
ยายสิ
แต่งหน่อยแต่งรับนะก็แต่งหน่อยแต่งคนพิธีตัว
เอามาทายายไปแต่งให้เลยเว้ย
นี่คือตรงนี้ดิ
อืม
เออเงินเอา
งงเลยศูนย์แม่ลูกศูนย์แม่ศูนย์แม่ผู้ใดสิแต่งเนี่ยศูนย์ศูนย์สี่นาเลย
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
สี่นาเลย
โอ้ยิ้มอยู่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 
อีอันเนาะอันเนาะอันเนาะ
แค่อย่างนั้นเห็นต้นเขียนนะครับเดี๋ยว
นั่น นั่น
แต่เขาเสียจักบาทเนาะกูก็สิแต่งให้เล่าเนาะ
เอามาล้างถ้วย
เอามาล้างถ้วย
โอ้อันนั้น
เอามาซักผ้า
เอามาใส่เกี๊ยวล้าง
เอามาเป็นถาดถาดฉีไม่ใหญ่น้องหน่อยหน่อยย่ายเนาะเอาบ่แดงเอาอยู่สนเนาะ
เอามาใส่
กูว่าเอาอันเฮ็ดหยังบ่เป็น
กันนั้นเราเขาบอกว่าเขาสิหาเมียเราก็หาแนวอยู่แนวกินมาจากซักผ้าล้างถ้วยจะสนองพระโอษฐ์เจ้า
หาผู้เรียนเรียกเป็นตัว
แม่เรียกว่าเป็นบ่
ไอตะ
แม่เด้อ
ไอตะไอตะทางนี้ไอตะทางนี้ไอตะ
หาเงินซอยเป็นของ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ค่ะเอ๋ค่ะค่ะเอ๋ค่ะ อุ้ยรักจังเลยอุ้ยรักจังเลยรักจังเลย
ถ้าจะไปกินเนี่ยเราจะไปกินยาลดแก้ว
มาอย่าดึงผมแม่
แก๊ส
อันประคำดอง
คือเนี่ยแม่แต่ลูกเป็นอย่างสงสัยอะไรมานาลี
ทำไมไม่มีนมมาสั่น
แก๊ส
เอ้า
แก๊สเกินในกระเพาะอาหาร
ทำไม
ทำไมแม่ไม่มีนม
นม
เอาว่า
แม่จะไปทำอยู่ลูกหาให้กูแน่บ้างละก็ได้ คลินิกและเครื่องราคาบริษัทรีวิว
ซื้อเทละขางมาเลยมาสิ
เดี๋ยวที่ราคาเนาะ
ยาเขาก็
กะ40,000นึงได้เหรอเนาะสูกูก็เฮ็ดได้อยู่ได้เหรอฮึกะสิเฮ็ดกระดาษเนาะได้เนาะให้แม่เฮ็ดบ่ลูก
เย้ยิ้ม ยิ้มใส่แต่คน
เงียบแต่ก็งาม
ยิ้มใส่แต่คน
เอามาท่าเสริมขึ้นเนาะโอ้ยอุ้ย
ไม่ยรุ่นไม่ยรุ่น
อันนี้ไม่ได้อันพ่ออายุกับบ๊ายบายจังมัน
เจ๊คือรวยแท้เจ๊
ดึงโอ้จักทองจักหยอง
บ๊ายบาย
เจ๊
ซื้อไม่บ่นี่ซื้อไม่บ่นี่
คือรวยแท้ อู้เพิ่นเขาซื้อให้เจ้าของได้เสร็จ
ใส่กับหมูจากผู้ใดของผู้ใดเนี่ย
เอาออกมาใส่ได้บัดนี้
จ้า แม่แม่โซสิมาหอดที่8ได้ลูกบัดนี้
กูทายดูเงินกันนะ
มาสิมาตัวโควิด
ไปซื้อรถเบา
ตรวจโควิดก่อนนะคะ
ก็สิบ่ได้อยู่ห่างลูกมันสิแต่ว้า เห็นให้เห็นตาหนาบ่เขาบ่ให้ไกลบ่
เออ
อันเขาเอากลางคืนตัวอีก
นั่งเรียกรถหุ่นซองหนามึงเอาเบิ่งลูก
เฮ้ย
มองแค่เข้าบ่
เฮ็ดบาป
ว่ามกระจกบ่ต้องว่าบ่ลูกนะว่าพ่อแม่ด้วย
ๆมีเทียบเลย มันนี้มันก็มีแค่มีเทียบจุดสูงมึงนี่
ยังใส่สูทขาวติ
เออ เอาแห่งใจท้องแห่งใจจุดขาวเมียคือเมียเทียบค่ะมึงเนี่ย กูเนี่ยมาถ่ายเอาก่อน
ให้หนูถ่ายหน่อย
อาริตะอาริตะ
ให้ได้บัตรนี้ก็ได้
คุณยาย
ให้คู่มือ
คุณยายเทพคุณยายเทพอยู่ไหนคะ อู้เอามาก่อน
หวานบ่มีมึง
โอ้ยลูกลูกอ้วนละอ้วนอ้วนละ
เอามาในผามาเนี่ยเร็ว
หวาน
อาคายออกมาทำไมคะ
มาละ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ยิ้มหน่อยเลยบ๊ายบาย
แม่นม
แม่ก่อนเลยแม่ก่อนเลยแม่ก่อนเลย
แม่ก่อนพี่น้องซอยกันเลี้ยงค่ะนั่งสลองพระโอษฐ์ย่าทวด
เอาเป็นทุกอย่างค่ะปลูกดอกไม้ก็ไปปลูก
ปลูกทำไมก็ไปปลูกค่ะ
แต่นอนแต่ฉันไปใส่ฝุ่นอีกแล้วค่ะ
ขี้ไก่อ่ะ